สวัสดีค่ะวันนี้เรานะคะ
สวัสดีค่ะ
เอยค่ะ
ออมค่ะ
เปาค่ะ เราจะมาทำส้มตำทานกันนะคะ ระหว่างที่หยุดอยู่บ้านห่างจากโควิด สิบเก้า นะคะ อยู่บ้าน
หยุดเชื้อ
เพื่อชาติ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบในการทำส้มตำของเรากันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีพริกกับกระเทียมค่ะ ถั่วฝักยาว มะเขือกรอบและมะเขือเทศ มะนาว
น้ำตาล
น้ำมะขามเปียก หมูยอลวก มะละกอ และสิ่งสำคัญของเรานั่นก็คือ น้ำปลาร้าศรียุ้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่กระเทียมและพริกลงไปค่ะ
กระเทียมและพริกลงไปนะคะ อืม ตำตำ
เราก็จะตำค่ะ แล้วเราก็จะใส่ มะถั่วฝักยาวลงไปเลยนะคะ ตามอีกสักหน่อยค่ะ ใส่มะเขือกรอบและมะเขือเทศลงไปค่ะ
แล้วตำ
และเราก็จะใส่มะนาว อาจจะใส่เปลือกลงไปด้วยนะคะเพื่อความหอมค่ะ แล้วก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกค่ะ และน้ำตาลทรายค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำปลาร้าศรียุ้ยค่ะ เขย่าก่อนที่จะใส่นะคะ แล้วเราก็จะตำนะคะ อันนี้เราจะไม่ตำเยอะนะคะ เราจะ ใช้ คนค่ะ แล้วเราก็จะใส่มะละกอลงไปนะคะ อันนี้เป็นมะละกอสับนะคะ ตำค่ะ แล้วก็จะใส่
หมูยอกัน
หมูยอลวกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะส้มตำของเราเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะคะ นี่ค่ะส้มตำของเรา เดี๋ยวเราจะไปทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมส้มตำที่เราทำกันเลยนะคะ
เลยคะ
เอาไปชิมกันเลยค่ะ อืมแซ่บมากเลย น้องออมแซ่บไหมคะ
แซ่บค่ะ
น้องปอแซ่บไหมคะ
แซ่บค่ะ
น้ำปลาร้าศรียุ้ยใส่อะไรก็แซ่บค่ะ สนใจติดต่อสั่งซื้อโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก สอง หก เก้า เก้า นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของพวกเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย